Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงมืออาชีพใช้เอโร่
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่ผมเชฟปิงในช่วงมืออาชีพใช้เอโร่ครับ สัปดาห์นี้เราจะมาตามหาร้านอาหารที่จะแนะนำเมนูพิเศษกันที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ แต่ว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารชีวิตดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะมาแนะนำเมนูพิเศษอะไรให้กับร้านนี้ ตามไปดูเลยครับ สวัสดีครับพี่ปอเช่
อ้าวสวัสดีครับเชฟปิง
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับพี่ปอเช่นะครับเจ้าของร้านชีวิตดีนะครับ พี่ปอเช่ครับร้านสวยมากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ที่ร้านเป็นร้านอาหารสไตล์ไหนครับ
จริงร้านเราขายอาหารมีทั้งไทยนะครับแล้วก็ทั้งอาหารยุโรปด้วยแล้วก็มา
ครับ
mix กันตรงกลางเป็นฟิวชั่นอีก ก็จะเป็นอาหารประมาณนี้ครับผม
และเมนูที่ขายดีของทางร้านครับ
ก็จะเป็นเมนูหมวดสเต็กนะครับโดยเฉพาะสเต็กปลาแซลมอนนะครับจริงๆร้านเราเนี่ยเป็นเสิร์ฟกับซอสไวน์ขาวแต่คราวนี้ลูกค้าก็ถามหาว่าน่าจะมีซอสอะไรที่แบบฟิวชั่นที่ที่อื่นไม่มีบ้างนี่ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือเชฟปิงแล้วล่ะครับ
ครับ อ๋อ งั้นดีเลยครับ พอดีผมมีซอสตัวหนึ่งที่ทานคู่กับแซลมอน แล้วมันกึ่งกึ่งฟิวชั่น ซึ่งเหมาะกับร้านนี้มากครับ
เยี่ยมเลยครับซอสอะไรครับเนี่ยเชฟปิง
ขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับคุณผู้ชม วัตถุดิบสำหรับทำเมนูพิเศษก็พร้อมแล้วนะครับพี่ปอเช่
อืมครับผมเห็นวัตถุดิบเยอะแยะเลยมีวาซาบิสดด้วยเป็นซอสอะไรครับเนี่ยเชฟปิง
ซอสวาซาบิโชยุครับมันจะกึ่งกึ่งฟิวชั่นหน่อยใช่ไหมครับ
โอเควาซาบิ โหน่าสนใจมากเลยครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำซอสกันก่อน โชยุครับ น้ำเปล่าครับ
ตาลทราย
น้ำตาลทรายครับ
ก็จะออกเค็มๆหวาน
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีนิดนึง
ๆโอเค
ใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ
อืม
ความเค็มของโชยุกับความเค็มของเกลือจะต่างกัน
อืม
สุดท้ายครับ แป้งข้าวโพด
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 ตัวนี้ถ้าให้มันเหนียวขึ้นใช่ไหมฮะ
ให้มันเหนียวครับ
เอ๊ะแล้วเราใช้แป้งมันได้ไหมครับ
แป้งมันได้ครับ แต่ต้องผสมน้ำแล้วก็ใส่ตอนหลังครับ คนได้เลยครับใช่
คนเลยนะครับ นี่เราปิดไฟอยู่ใช่ไหมครับเย็นๆ
ใช่ครับ ปิดไฟอยู่ครับ เดี๋ยว เราจะค่อยๆเปิดไฟให้เขาร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้มแล้วก็จะงวดขึ้นเรื่อยๆครับ
อือหือ โอเคเปิดไฟได้เลยเนาะ
เปิดไฟได้เลยครับเดี๋ยวพี่ปอเช่คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะร้อนเดี๋ยวผมจะเริ่มทำ
ครับผม โอเค
แป้งครับ
เอ๊ะเชฟปิงครับที่ซอสนี่เราใส่วาซาบิตอนไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่วาซาบิตอนสุดท้ายครับ
เยี่ยมเลยครับ
ที่ผมเลือกใช้วาซาบิสดนะครับเพราะว่าความ
อืม
fresh ความ วาซาบิสดเนี่ยเขาจะมีความหอมความหวานด้วย
หอม อืม
ต่างจากวาซาบิผงครับ
ใช่ครับเพราะที่ร้านก็ใช้วาซาบิสด
อืม
อยู่แล้วด้วยนะ
ครับ
กลิ่นหอมมากเลยครับเชฟปิงมันเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยว ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวแป้งเริ่มสุกละ
อ่า
เนาะปิดไฟได้เลยครับเพราะเริ่มข้นละเนาะ
ไปนะ
จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่วาซาบิครับ
ใส่เยอะไหมครับเนี่ย
ตามความชอบเลยครับ
นี่ได้กลิ่นวาซาบิลอยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ ระหว่างนี้นะครับก็จะทอดผักนะครับเริ่มที่เห็ดก่อนนะครับ
คล้ายๆเทมปุระเนาะตัวนี้
ใช่ใช่คล้ายๆกันครับอารมณ์เดียวกันผมจะย่างปลาแซลมอนต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใช้ปลาแซลมอนแบบที่ตัดมาแล้วนะครับมันง่ายกับร้านอาหารครับ
โหเยี่ยมเลยครับแบ่ง
ใช่ใช่
portion มาให้เรียบร้อย
ใช่
น้ำหนักเท่ากันเป๊ะ พร้อม
เดี๋ยวเรามาเริ่มลงจานกันดีกว่า
ลงจานครับ
เดี๋ยวผมจะวางปลาแซลมอนก่อน
มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งใช่ไหมครับการวางจานเดี๋ยวพี่ช่วยลงผักนะครับ
ครับใช่ใช่ ครับ
ตรงไหนดีครับเชฟปิ้ง
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูสเต็กปลาแซลมอนย่างกับซอสวาซาบิโชยุครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าเนาะ
ถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วครับเชฟปิง
<laughs>
รอมานานครับ
ได้ครับ
ครับผมขอลอง test ตัวซอสก่อนแล้วกันครับ
เป็นซอสที่ทำง่ายมากเลยนะครับ
รสชาติเข้มข้นครับออกเค็มๆหวานๆ
เราก็มีกลิ่นวาซาบิ
วาซาบิแต่ว่าไม่เผ็ดมากนะฮะผมว่าเด็กๆก็ทานได้
ใช่ใช่ ครับ
และจานดูสวยมากอย่างนี้ควรจะขายสักเท่าไหร่ดีครับจานนี้
ผมว่าจานนี้น่าจะสักประมาณ280ก็ได้ครับ
ก็ไม่ถือว่าไม่แพงมากกำลังดีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกคนครับ
เยี่ยมเลยครับผม
เนาะ พี่บอยใช่ครับแล้วถ้าคุณผู้ชมที่อยากจะมาทานเมนูนี้ล่ะครับมาได้ยังไงบ้างครับ
ครับผมร้านของเรานะครับร้านชีวิตดีก็ตั้งอยู่ที่ แหลมฉบังชลบุรีนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยดาวเทียมนะครับหรือถ้ามาไม่ถูกนะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ083ครับ999 3009นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมทราบแล้วก็อย่าลืมมาตามชิมกันได้นะครับที่ร้านชีวิตดีครับ วันนี้มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบประกาศนียบัตรและคูปองส่วนลดมูลค่า 5,000 บาทให้กับร้านชีวิตดีไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้ครั้งหน้าผมจะไปแนะนำเมนูพิเศษให้กับร้านไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ส้มผลไม้มงคลที่มีความสำคัญและมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเทศกาลตรุษจีน เพราะส้มถือเป็นคำอวยพรมอบสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ด้วยสีของผิวส้มที่เหลืองทอง มีความหมายถึงความสุข โชคลาภและเงินทอง และในช่วงนี้จะมีส้มออกมาจำหน่ายมากมาย แต่เราจะมีวิธีการสังเกต หรือวิธีการในการเลือกส้มที่มีรสชาติให้หวานอร่อยได้อย่างไร วันนี้เคล็ดลับมืออาชีพ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ การคัดเลือกส้มให้มีรสชาติหวานนั้น ต้องคัดเลือกส้มที่มีสีเหลืองทั้งลูก และมีขั้วที่สด และก้นของผลส้มต้องดูบวมนิดหน่อย นั่นคือส้มที่มีอายุเหมาะกับการเก็บเกี่ยวค่ะ นอกจากเคล็ดลับดังกล่าวแล้ว เรายังสามารถดูได้จากตาสัญลักษณ์ที่ทำการตรวจสอบคุณภาพให้แล้ว จึงมั่นใจได้ว่าส้มทุกลูกที่มีตาสัญลักษณ์ยืนยัน เป็นส้มที่มีคุณภาพค่ะ